วัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะมาเปิดร้านซูชิ กันนะครับ ซึ่ง เอาผมชื่อว่า Amazing Sushi Company จริงหรือเปล่า คนอู่พรุ่งนี้นะครับ จะมากินซูชิของพวกเรานะครับโดยการแจกนะไม่เข้าร้านเองเนี่ย มาทุกคนนี่ครับนี่สอนจะชี้ไปทางไหนอ่ะมีอัปเกรดร้านด้วยดูดิโอ้โหของดีเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นหินนะ เลยไอ้นี่เลยดิ หุ้ย บอลล็อกเอาหินนะไอหินมาทำซูชิใส่นี่ ยังไง นี่เป่าเป่า ทำอะไรอ่ะ โรซูชิหมุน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 เฮ้ย ไงแล้วก็ตัดซูชิโอ้โห เดี๋ยว ทำไมเขาเดี๋ยวซูชิต้องใช้มีดไม่เหรอทำไมไม่ใช่ทำไมไม่ใช้ขวานไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่นี่นี่ตุ๊บตุ๊บปีตุ๊บปีตุ๊บปีนี่แล้วก็เอาซูชิ นี่ได้แล้วทุกคนโอ้โห อุ้ยน้ำจิ้มเอามาจากไหนอะขโมยป้าข้างบ้านมันนะโอ้โหน้ำจิ้มแดงเจ๋อะไรโอ้โห เลือดไก่มาทำแน่เลยซอยจุ เฮ้ยนี่ไง เอาบะไอ อืมจะกินดีให้ยัดเข้าปากนะ เออขอบคุณเฮ้ยพูดนี่สั่งสอน กินดีๆไม่ใช่กินดีๆไม่ให้กินโอ้ อะไรเนี่ยโคตรเหรอเอาไว้ทีหลังครับ เดี๋ยวขอทำงานก่อนเด้อ จุ๊บปล่อยซูชิโอ้โห มาแล้วนี่ได้แล้วโอ้โห มาเราไปดูว่าใครจะกินซูชิของเราบ้างฮะ ใครไม่กินใครไม่กินเอายัดปากนะเว้ย เฮ้ยโอ้โห ซื้อได้ห้าร้อยเลยเหรออุ้ยไม่ใช่ได้หกร้อยเลยเหรอเพื่อนขายไงเนี่ย กินไม่อาย สิบห้าบาทเอง น่าจะห้าบาทนะ ชิ้นละห้าบาท เอ้าหลับยี่หนัง ดีนะ ดีนะ ไม่ใช่อิดนะ หลับที่อิดอิดเข้าหัวนะบอกเลยนะดีเมื่อกี้มันเป็นกระทะนะเล็กๆน้อยๆนะเมื่อกี้เขาจิบจิบนะ หลับรอบโดนอิดปาเข้าหัวแน่เลย ใครวะไอ้นี่หัวลานแป้งเลยโอ้โหหัวลานมากเลยมาตัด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  แล้วก็ตัดตัดตัดซูชิไอ้ ปึ๊บแล้วก็จัดเตรียมให้เรียบร้อย นี่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ไปตัดซูชิต่อหุจะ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 อ่าหุจะอ่า ตัดซูชิเอออยากต่อยซูชิ อ้าวเก็บเก็บไปเร็วเพื่อ ไปต่อไหน กินครับไอ้ โหสิบบาทโอ้โหซื้อชิ้นละห้าจริงด้วยโอ้โห ใช้เท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับราคาที่มันได้สินะ เออ ระวังนะระวังนะเออ จากที่ถือมันจะกลายไปเข้าหัวเลยนะถ้าหลับอ่ะ ทุกคนผมอยากลองอัปเกรดอะมันไม่มีอะไรอัปเกรดเลยโอ้โหเฮ้ยห้าสิบบาท ใคร ใครดี ใครเนี่ยโอ้ผมแห้งเลงน้อยเอา sushi ไปกินเอาวะอายฮะผมเองผมแห้งเหลือเกิน เราจะขยายกิจการไปเรื่อยๆเด้อไป ไปรอกันเลยเอาแล้ว เฮ้ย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 สกโอ้โอ้อีโอ้อีโอ้อีปะอ่ะเฮ้ย โห เดินช้ามากเลยอะ เพื่อน อยากหลับ <laughs> สงสารมากเลยอะอยากหลับเพื่อนเฮ้ยนี่ผมซื้อไม่ได้แล้วเร็วหน่อยได้ไหม นี่ปวดขาโอ้พอพอพอโอ้โหโอ้โหดูมันเดินโอ้โห อยากเชื่อ เอ้ยทุกคนผมเห็นเมื่อกี้ห้าสิบอะนี่ไง ปึ๊บ ห้าสิบบาทนี่ มีอะไรไหมแล้วก็เฮ้ยมีเฮ้ยซื้อเซฟ เซฟอะไรอะโอ้ย ลิ้นพันนิดนึงอะทรี เฮ้ยศูนย์บาทเฮ้ย แค่นี้ น่าตกแต่งสวยงาม โอ้โห รู้ว่าอนาถมากเลยแต่งสวยงามสวยงามสุดยอดเลยความสวยงามที่สุดยอดที่สุดในโลกเลย เนี่ยเฮ้ยโอ้โหแก้วของเทโอ้โหเอาไปเลยเพื่อน ไอ้เฮ้ย โอ้ไฟลุกขนาดนี้โอ้โห เอาดิขอขอ sushi ขอ sushi ไปเผาหัวหน่อยนะครับไอ้โอ้โห sushi น่าจะไหม้แล้วเนี่ย ให้แมวกินไป เฮ้ยอะไรเนี่ย ดิ เฮ้ย sushi ของเราเนี่ยมัน delicious แปลว่าอะไร อ๋ออร่อย delicious แปลว่าอร่อยอ้าวใครต่อยมา ซื้อได้แล้ว ซื้อ เฮ้ยอะไรอ่ะตกแต่งเหรออะไรเนี่ย อะไรอ่ะเอาเอา กินซอยจือปะไอ้อ่ะกินซอยจือปะไอ้อ่ะโอ้โห ระวังนะ ทำอะไรเนี่ยเอาเอาเอาทุบที sushi ระวังโต๊ะระเบิดนะเพื่อนระวังนะ ที เก็บเลือด เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเรือตอกห้าร้อยโอ้แพงมากเลยอะเบอร์เกอร์หนึ่งแพงมากป้า บอกเนื้อปลาซาดินฮะ อะไรนะ ที่ที่เป่าผมในการนี่คือใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย ไม่ใช่มีดคัตซาชิมิ ฮูโร่เดี๋ยวคันแปลว่าตัดไหมเหรอเอ้า นวดทีเฮ้ยนวดนวดทีมันเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย ใส่ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ถ้วยมันใส่ไม่ถ้วยใช่เหรอทำไมมันมันใช้มันใช้ขวานสับงั้นน่ะ แล้วก็ นี้นี้ทำแล้วไม่รู้ แต่งหน้าเฮ้ย เร็ว นี่ซาซิมิ มันไม่ใช่ sushi แล้วว่ะ ซาซิมิ แต่เราไปดูว่า ใครจะชอบบ้างนะฮะไปดูเลยดำปิดปีเลยเนี่ยไปโดนอะไรมาเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ครับดูครับลูฟี่นะโอ้โหไปทำอะไรมานะเพื่อนครับโอ้โห เออมันไม่สนใจหรอกนะครับเอ้ยเพื่อนกินไหมสนใจไหมเอา โอ้โหสี่สิบหรอโอ้โห my god แพงมากสุดยอด โอ้โหแพงซะเหลือเกิน มีเตอร์มาโอ้โห สองร้อยมาเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินไปก่อน เหนื่อยเหลือเกินคน มีเตอร์มาเลยอ่าโอ้โหมันดูท่าน่าจะหลับแทน ดูดิใส่แว่นตาด้วยโอ้โหสุดยอดอือหือโอ้โห คนขายลูกโป่งโอ้โอ้เพื่อน นายรับงานเนี่ยบอกเลยนายไม่ได้ค่าจ้างเลยนายทำงานฟรีด้วย ใช่ว่าไปขายลูกโป่งจะดีกว่านะเพื่อน เอ้ยคนตัวเตี้ยมากเอาคนนี้ไปนั่น ฮึบเออ ตังไม่พอ แพงยังเลยมันมันแพงเลยสิ่งนี้ อ่า ผมเก็บ นี่ได้แล้วนี่ ไม่ได้เอาไปอันนี้นานเลยสิบสาม Robux ไม่มีไม่เอาไม่เอาไปเลย กี่บาทอะ ร้อยเก้าสิบห้าบาท ซื้อ โอ้บายมีสปีดดำปี๊ดเลยโอ้โหดำปิดปีเลยดิ โอ้อะไรไม่รู้ นี่มีเสิร์ชนี่ใครเนี่ย เฮ้ยใครอ่ะ เขาทำอะไรอยู่ ฮะ ฮะฮะฮะ โอ้โหโดน กันเฮ้ยทำซาซิมิเร็วๆโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยเอาไปเร็วเออเหยียบเลยเหยียบเหยียบนี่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  จะได้ขมเหยียบเหยียบ ไอ้ขอ Robux หน่อยดิ เนี่ย สี่สิบบาทเองโอ้โหอะไรไม่รู้ โอเคครับเออใน part นี้ของ sushi การทำร้าน sushi ของเราเนี่ยขอเลิกไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นนานแล้วนะฮะที่ผมทำอันนี้ผมรู้สึกเบื่อมากเลยและวันนี้ผม ได้ทำแค่นี้นะ เดี๋ยวจะต่อ อี พี หน้าเด้อก็สำหรับใครที่อยากดูต่อนะก็เจอกันวันใหม่เด้อบ๊ายบาย เดี๋ยว ผมจะทำร้านนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะมาต่อเด้อบ๊ายบายเด้อเจอกันวันใหม่อ่ะ